ผู้ชมครับไขปริศนาจาก End Credit ภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสสองที่ส่งต่อมายังละครพรหมลิขิตพร้อมทั้งเปิดตัวโฉมหน้าลูกชายลูกสาวตอนโตของพี่หมื่นกับเกศสุรางในร่างการะเกดปีนี้ดินว่าเราน่าจะได้ชมละครพรหมลิขิตกันแล้วไม่กลางปีก็ปลายปีนะครับเป็นละครฟอร์มยักษ์ของช่องสามจากค่าย Broadcast Thai Television ที่สร้างสรรค์จากตัวอย่างที่เปิดเผยมาดินว่าน่าลุ้นน่าติดตามมากๆเลยนะครับโดยภาคสองเนี่ยนางเอกชื่อว่าพุดตานเธอไม่ได้ตายเหมือนเกศสุรางการะเกดนะครับแต่ว่าเธอมีชีวิตอยู่ในยุคปัจจุบันแล้วย้อนไปในอดีตแบบตัวเป็นๆเลยโดยมีปริศนาสำคัญที่เปิดเผยออกมาก็คือมือมือของพระเอกนางเอกที่จับของบางอย่างร่วมกันคือถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ดูภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสสองในช่วง end credit ฉากพิเศษเนี่ยจะเห็นพ่อภพหรือว่าคุณสมบัติบดีและสุนทรภู่นำคัมภีร์ใส่กล่องฝังดินเอาไว้อย่างดีเลยนะครับนั่นคือคัมภีร์มนต์กฤษณกาลีครับคุณผู้ชมที่ฝังไว้ในพศสองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดครับหรือเมื่อเวลาผ่านมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดปีเนี่ยในพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็เป็นภาพที่เราเห็นว่ามีคนงานกำลังขุดดินจัดสวนหรือว่าปลูกผักอยู่หรือเปล่าเจอกล่องใบนี้แล้วก็ไปเรียกพุดตานที่กำลังถ่ายรูปเล่น ไอ จี อยู่เนี่ยนะครับบอกว่าคุณพุดตานมาดูตรงนี้หน่อยพุดตานซึ่งมีผ้าขาวม้านะครับโพกหน้าโพกหัวนะครับเหลือแค่นี้เหลือแค่ช่วงหน้าแล้วก็ใส่หมวกด้วยเธอน่าจะกลัวแดดน่าจะรักสวยรักงามก็เดินมาดูก็เห็นกล่องใบนั้นภาพก็ตัดจบไปดินว่าถ้าเราวิเคราะห์ต่อนะครับมันสอดคล้องกับตัวอย่างละครพรหมลิขิตช่องสามกดสามสิบสามที่เปิดเผยออกมาเนี่ยจะเห็นว่าพุดตานนะครับเธอก็มีผ้าขาวม้าโพกหน้าโพกตาอยู่แล้วก็จับคัมภีร์นั้นน่ะร่วมกับชายคนหนึ่งน่าจะเป็นพ่อฤทธิ์ซึ่งเป็นลูกชายฝาแฝดคนน้องของพี่หมื่นกับเกศสุรางในร่างการะเกดจับร่วมกันนะครับดินว่าพุดตานเนี่ยน่าจะเปิดกล่องมาแล้วก็ไปจับโดนคัมภีร์หรือว่าสัมผัสกับคัมภีร์ทำให้เขาวาร์ปมาในยุคของพระเจ้าท้ายสระสมัยอยุธยานะครับคุณผู้ชมนี่เป็นการเจอกันครั้งแรกแล้วก็ดูจะสอดคล้องกับบทสนทนาที่ยืนยันได้ว่าพุดตานเนี่ยเธอวาร์ปมาด้วยคัมภีร์มนต์กฤษณกาลีครับเพราะพ่อฤทธิ์นะครับก็บอกว่าอเจ้าแน่ใจได้ยังไงว่าถ้าเกิดได้คัมภีร์กฤษณกาลีมาแล้วเนี่ยจะทำให้อเจ้าได้กลับไปยังที่ที่อเจ้ามาพุดตานบอกว่าก็ต้องลองดูครับมันมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นี่นะและดินว่ามันจะเป็นคนละรสชาติมันจะต่างจากตอนที่เกศสุรางเนี่ยซึ่งเขาตายแล้ววิญญาณมาอยู่ในร่างการะเกดชีวิตมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงฉะนั้นดินว่าจุดเนี้ยน่าลุ้นว่ามันจะเป็นยังไงนะครับและเราก็คงจะต้องเตรียมตัวเดินทางไปพร้อมกับพุดตานแล้วด้วยนะครับคุณผู้ชมและนี่คือครอบครัวของพี่หมื่นหรือพระยาวิสุทธิสาครกับเกศสุรางในร่างการะเกดซึ่งเป็นคุณหญิงแล้วนะครับมีลูกชายลูกสาวรวมกันสี่คนอย่างที่เราติดตามกันลูกชายฝาแฝดก็คือพ่อเรียงพ่อฤทธิ์ตามมาด้วยแม่แก้วและแม่ปรางและนี่เป็นภาพตอนโตนะครับพ่อเรียงพ่อฤทธิ์แสดงโดยพี่โป๊ปธนวรรธน์ตามมาด้วยแม่แก้วแสดงโดยน้องซีซีนภัทรากรและแม่ปรางแสดงโดยน้องพีพีปุณปรีดีนะครับซึ่งเราจะได้ติดตามกันในละครพรหมลิขิตส่วนนางเอกของเรื่องนะครับน้องเบลล่าราณีก็เป็นพุดตานนะครับคุณผู้ชมแม้ว่าเรื่องนี้นะครับเราจะเห็นพี่โป๊ปกับน้องเบลล่าเนี่ยได้แสดงมากกว่าหนึ่งตัวละครแต่ดินว่ามันก็จะมีความแตกต่างนิสัยใจคอของแต่ละตัวละครที่ต่างกันหรือว่า บางสิ่งบางอย่างที่อยู่บนร่างกายหรือไม่อันนี้เดี๋ยวรอติดตามแต่ว่าในภาพรวมจากการที่ติดตามความเคลื่อนไหวละครพรหมลิขิตเนี่ยคุณผู้ชมจริงๆแล้วบทจะเน้นมาที่พุดตานกับพ่อฤทธิ์มากกว่าคือในความเป็นครอบครัวที่พี่โป๊ปกับน้องเบลล่าจะถ่ายทอดมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นแหละตัวละครอื่นที่เราเห็นว่าหน้าเหมือนกันแต่ว่าในความเป็นจริงบทเน้นหนักมาที่พุดตานกับพ่อฤทธิ์ฉะนั้นเรารอติดตามกันดีว่ามันก็เป็นกำไรของผู้ชมเป็นความลุ้นของผู้ชมที่เอ๊เขาจะถ่ายทอดออกมายังไงเขาจะทำให้เราเชื่อได้ไหมและดูว่ามันก็เป็นความท้าทายของนักแสดงที่ดูว่าเขาต้องเขาตั้งใจนะที่จะถ่ายทอดตัวละครนั้นๆออกมาให้เราเชื่อเดี๋ยวรอติดตามกันกับละครพรหมลิขิตนะครับทางช่องสามกดสามสิบสามนะครับคุณผู้ชมหรือว่าตอนนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครชวนติดตามละครไปด้วยกันติดตามกับดินได้นะครับที่ YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon กับช่วงละครไทยถ้าคุณผู้ชมคิดถึงละครบุพเพสันนิวาสสามารถย้อนดูได้นะครับทางเว็บไซต์หรือว่าแอป ซี เอส สาม plus สามารถที่จะกดไปดูได้แบบจัดเต็มรอการมาของละครพรหมลิขิตได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดอยากจะอ่านนิยาย พรหมลิขิตจากคุณรอมแพงก่อนก็สามารถจัดหาซื้อหนังสือได้นะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นร้านหนังสือชั้นนำตามที่ลิงก์ให้ตอนนี้หรือว่าจะเป็นอ่านแบบออนไลน์อีบุ๊กก็ได้เช่นเดียวกันหรือว่าจะไปสั่งผ่านทางเฟซร้านรอมแพงก็ได้นะครับตามช่องทางต่างๆเราสนับสนุนละครไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชมละครไทยที่ดินเชื่อว่าทุกๆคนก็สร้างสรรค์มันออกมานะครับเราพบกันคราวหน้าถ้ามีความเคลื่อนไหวนะครับวันนี้สวัสดีครับ